ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาสอนพื้นฐาน Linux เทปที่สองนะครับ อี พี สอง เรื่อง Directory Root Directory นะครับ Root Directory โอเค เอาเริ่มกันเลย อ้าวไม่ไป สักครู่นะครับ โอเค เครื่องจะแฮงนิดนึง โอเค ไฟล์หรือว่า root directory นะครับ ระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ ก็มี directory เหมือนกัน คล้ายๆกับ Windows เหมือนกัน แต่มันจะต่างตรงที่ว่า Linux ไม่มี ไดรฟ์ C แล้วก็ ไดรฟ์ D คือมี directory เหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างกันตรง Linux จะไม่มี ไดรฟ์ C หรือว่า ไดรฟ์ D แต่ Windows จะมี ไดรฟ์ C แล้วก็ ไดรฟ์ D Windows จะ Linux จะมีไดรฟ์เดียว แต่ว่าจะเป็นแบบ directory เป็น path ยาวแบบประมาณนี้ครับ Linux จะจัดเก็บทรัพยากรเป็นแบบเหมือนโฟลเดอร์ root แล้วก็โฟลเดอร์ย่อย โฟลเดอร์ย่อยเป็นแบบ path เดียว เขาเรียกยังไงดีอะเป็นแบบไดรฟ์เดียว แต่มีมีหลาย path แต่ Windows จะแยกเป็นสองส่วน ส่วน ไดรฟ์ C ก็เป็น System โปรแกรม ส่วน ไดรฟ์ D จะเป็น Data Linux ไม่ Linux จะแยกเป็นแบบไดรฟ์เดียว root boot เอ่อ etc var อยู่ภายใต้ root หมด ผมขอยกตัวอย่างเช่น อย่างข้อที่หนึ่งก็คือผมยกตัวอย่างคือ home แล้วก็ li อืม home หรือว่า li ก็หมายถึงว่าโฟลเดอร์ li ตัวเนี้ยอยู่ในภายใต้โฟลเดอร์ home อีกทีหนึ่งโฟลเดอร์ home เป็นโฟลเดอร์แรก แล้วก็โฟลเดอร์ li home นี้จะทำหน้าที่เก็บยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวสไลด์ต่อไปก็จะมีสอนว่า home จะเก็บจะทำหน้าที่เก็บอะไร ผมขอเกริ่นคร่าวๆก่อนละกัน ก็คือ home จะทำหน้าที่เก็บเหมือนโปรไฟล์ ถ้าสมมุติว่าใช้ Windows เจ็ด ขึ้นไป เป็นเหมือนโปรไฟล์แต่ละ user เอาง่ายๆ อันนี้หน้าที่ของ Home อ่าแยกให้ออก ส่วนตัวอย่างอีกสองตัวอย่างตัวที่สองนะครับ var slash var slash log slash log slash message ก็คือ message เวลาเวลาเขาอ่าน อ่านก็คืออ่านจาก var slash var slash log slash message แต่เวลาดูความหมายก็คือ message เนี่ยอยู่ในโฟลเดอร์ log ก็คืออยู่ภายใต้ log แล้วก็อยู่ภายใต้ var เสียงจะเพี้ยนนิดนึงเช้าๆแปดโมงกว่าก่อนเริ่มงาน โอเคครับ ต่อไป อ่า เรามาดูกันละ เมื่อกี้อย่างที่เมื่อกี้ก็คือ home ตรงเนี้ย อ่า เรามารู้จัก เรามารู้จัก directory นะครับ ไฟล์ของ Linux จะแตกต่างอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ กับไฟล์ตรง Windows อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไฟล์ของ Linux จะไม่สนใจนามสกุล แต่ของ Windows จะสนใจนามสกุลนิดนึง เอาวันนี้เรามาเรื่อง Linux ที่ผมยก Windows คือเปรียบเทียบให้ฟังแตกต่าง เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะชินอยู่กับ Windows อ่าง่ายๆคือ Linux จะไม่สนใจนามสกุล และอีกเรื่องหนึ่ง Linux จะแตกต่างตรงที่ว่าตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่กับตัวพิมพ์เล็ก จะมีค่าแตกต่างกัน ก็คืออย่าง Windows สมมุติว่าเราพิมพ์ตัวแรก ส่วนใหญ่ Windows จะมองว่าตัวอย่างตัวอย่างก็คือ เอ บี ซี ตัวเนี้ยโฟลเดอร์ ผมยกตัวอย่างโฟลเดอร์ เอ บี ซี ตัวพิมพ์ใหญ่กับโฟลเดอร์ เอ บี ซี ตัวพิมพ์เล็ก หรือคำสั่ง เอ บี ซี ใหญ่กับ เอ บี ซี เล็ก มีค่าต่างกันนะครับ เหมือนเอาต่างกันแล้วกัน แต่ Windows เอ บี ซี เล็กเล็กหรือว่าใหญ่จะมีค่าเหมือนกัน แต่ Linux จะมีค่าต่างกัน ตรงนี้นิดนึง เพราะว่าบางคนอาจจะชินอยู่กับตัวเล็กตัวใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะเรามาดู directory หลัก แล้วก็วัตถุประสงค์ดีกว่า ก่อนที่จะเริ่ม ผมขอเกริ่นนิดนึงก็คือย้อนกลับไป ก็คือทำไมเราต้องรู้ เออ slash boot slash dev slash etc slash home ตัวเนี้ยทำไมเราต้องรู้ ส่วนในส่วนของ Windows เราไม่จำเป็นต้องรู้ ถ้าในในส่วนของ user ธรรมดาไม่จำเป็นต้องรู้ แต่ Linux แต่ Windows ก็คือถ้าสมมติเป็นระดับ ไอ ที อะไรจำเป็นต้องรู้ แต่ไม่ถึงขั้นลงลึกเหมือนกัน อย่างเอ่อ Drive C Windows ก็จะเก็บไฟล์ Windows โปรแกรมไฟล์ก็จะเก็บพวกโปรแกรมไฟล์อะไรเงี้ยครับของ Windows ของ Linux ก็เหมือนกัน เราก็ควรจำเป็นต้องรู้ว่า slash นู่น slash นี่มันจะเก็บอะไรบ้าง แต่ท่านที่จะท่านที่ใช้ Windows ที่ในโหมด โหมดกราฟิกอาจจะไม่เห็นความสำคัญเท่าไหร่ของ Linux เราวกกลับมาที่ Linux ผมขอขอเกริ่นนิดนึง แต่ถ้าคนที่ใช้เป็นแบบเป็น System หลักๆ หรือว่าเป็น Windows เป็น โอ เอส เป็น Server Server อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะใช้เป็นแบบ Command หรือว่า Unix ถ้า Windows ก็จะเรียก Command อ่าจำเป็นต้องเป็นหน้าจอดำๆจำเป็นต้องพิมพ์ต้องรู้คำสั่งว่าไอ้ไอ้ที่เราจะเข้าเนี่ยอยู่ในโหมดไหน อยู่ใน path ไหน อันนี้คือหลักการที่เราจำเป็นต้องรู้จัก directory หลักและ directory ตัวนั้นเอาไว้ใช้ทำอะไร อย่างผมขอมาที่ตารางนะครับ อย่างตารางแรก directory หลักก็คือ path ง่ายๆ อันที่สองก็คือวัตถุประสงค์ อย่าง slash bin จะเก็บคำสั่งทั่วไปที่ใช้ใน Linux ยกตัวอย่างเช่นที่เราใช้ประจำก็คือ ls man mkdir ls show man คืออธิบายคำสั่ง mkdir น่าจะเป็นสร้างโฟลเดอร์หรือว่าสร้างไฟล์อะไรเงี้ยผมนึกไม่ออกแล้ว มาที่สอง slash boot เก็บไฟล์ที่ใช้สำหรับ boot ระบบ ไปเหมือนคล้ายๆกับ Windows ก็ผมยกตัวอย่างนิดนึง ก็คือ System เอ้ยไม่ใช่ ถ้า Windows คือได้ C Windows เป็นไฟล์ boot หรือว่าเป็นไฟล์ boot ini ประมาณนี้ครับ อันที่สามก็คือ slash dev จะเก็บพวกอ้างอิงอุปกรณ์ ตัวอย่างเช่นมันจะอยู่ใน path slash dev slash cdrom ก็คือจะเก็บเหมือนคล้ายๆกับ driver หรือเปล่า ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ อ่า slash etc จะเก็บพวก จะเก็บพวกไฟล์ที่ใช้สำหรับตั้งค่าระบบ ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันเยอะก็คือ slash etc ตัวเนี้ย คือ set lan set อะไรเขาเรียก ส่วนใหญ่ server ต้องเป็น ไอ พี เป็น static manual หรือว่า static ก็มาเซตใน etc อะครับ อย่าง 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 อย่างขอยกตัวอย่าง etc ก็คือ สมมุติว่าเราใช้ CentOS เราจะไปตั้ง เราจะไป fix ไอ พี เอาง่ายๆ fix ไอ พี เราก็ต้องเข้า slash etc slash เอ่อ sysconfig แล้วก็ slash network ลบ script อ่า ประมาณนี้ ของของ CentOS นะครับ CentOS จะกับ Ubuntu คำสั่งจะแตกต่างนิดนึง แต่มันก็อยู่ใน path เดียวกันเนี่ยเราต่อไปมาต่อไป <laughs> ไปที่ etc ละ slash home อย่างที่บอกก่อนนั้นนี้ก็คือ จะเก็บพวก profile user directory user ทุก user ทุกคนที่ user user ทุกคนจะอยู่ในภายใต้ของ slash home slash lib จะเก็บพวกไฟล์พวก library สำหรับคนที่เขียนโปรแกรมลง Linux โอเค อ่ะ มาต่อไป slash root เป็น directory ของผู้ดูแลระบบ ของเขาเรียกว่าถ้า Windows ก็ administrator คนใหญ่สุดสูงสุด เห็นไหมครับ slash root จะไม่อยู่ในภายใต้ของ home เมื่อกี้ จะแยกตัวออกมาเลย อ่ะ slash bin เก็บคำสั่งพวกปรับแต่งระบบของผู้ใช้อะไรเงี้ยครับ ปรับแต่งอะไรยังไง slash a slash tmp tmp คือมาหมายถึง temp temporary แต่ Linux จะย่อลงมาเป็น tmp tmp นี้ใช้เอาไว้ทำอะไรเก็บข้อมูลชั่วคราว เอาข้อมูลชั่วคราวอะไร สมมุติเราจะโหลดซอฟต์แวร์สักตัวหนึ่งใน download ซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเพื่อมาติดตั้ง เราจะใช้ path temp นี่แหละในการ download มาเก็บใน temp ก่อนก่อนติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ จะโหลดไฟล์ไฟล์อะไรสักอย่างหนึ่งของที่จะติดตั้งซอฟต์แวร์จากข้างนอก ก็ใช้ path ของ wget แล้วก็เราอยู่ใน path นี้แล้วก็ wget แล้วก็ใส่ลิงก์ของที่เรา download อ่ะ slash ต่อไปก็เข้าใจนะ slash temp slash tmp อ่า slash usr ก็จะเก็บคล้ายๆกับ Program Files เหมือน Program Files ของ Windows ครับ โปรแกรมทุกอย่างอยู่ในนี้ ต่อไป slash var จะเก็บข้อมูลที่เปลี่ยนอยู่เสมอ เช่นเว็บเพจเว็บเว็บอะไรเงี้ย slash lost บวก file ก็คือจะเก็บพวก error พวกที่มีปัญหากับ disk slash media นะครับแสดงข้อมูลอุปกรณ์ที่ใช้ในโหมดกราฟิก พวกที่ใช้ จี ยู ไอ อะครับ เป็นเหมือน Linux ที่เป็นกราฟิกจะโชว์อุปกรณ์ตรงนี้ slash mnt จะแสดงข้อมูลอุปกรณ์ที่เรียกใช้เมาส์ slash opt อุปกรณ์เสริมซอฟต์แวร์ ถ้าเราติดตั้งซอฟต์แวร์ ส่วนใหญ่จะซอฟต์แวร์ที่นอกเหนือจาก Linux ส่วนใหญ่จะอยู่ในนี้ slash poc อันนี้คือผมไม่ค่อยได้ใช้ คือดู process นะครับ poc ก็คือ proc process ย่อมาจาก process ก็ดูการทำงานว่า เออ process เป็นยังไง สถานะเป็นยังไงบ้าง อะไรเงี้ย อ่า โอเค ผม เมื่อกี้ก็น่าจะพอจะเข้าใจ ก็หลักๆ เออเขาเรียกว่ายังไงดี เขาเรียกว่า root หลักๆ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แต่มันจะมีย่อยย่อยย่อยเข้าไปอีก อันนี้แค่เมื่อกี้แค่โฟลเดอร์หลัก สมมติอย่างที่ยกตัวอย่างก่อนหน้านี้จะไป config config อะไรดี config ไอ พี เป็น static ก็ต้องไปเข้าใน etc slash config sys config slash network script อะไรเงี้ย มันก็จะเข้าย่อยย่อยย่อยลงไปอีก คงจะเข้าใจเลยเนาะ อ่ะ ตอนนี้เรามาดูคำสั่งดีกว่า เรามารู้จักคำสั่งแสดงไฟล์ในในใน directory แสดงไฟล์ ส่วนใหญ่คำสั่งนี้จะใช้แสดงไฟล์ที่เกี่ยวกับ directory ตัวอย่างเช่น man man เป็นคำสั่งที่แสดงอธิบายคำสั่งต่างๆ สมมุติว่า อย่างขอผมยกตัวอย่าง Windows แล้วกันเพื่อให้เห็นภาพ Windows เราจะใช้คำสั่งสักตัวหนึ่ง เราไม่รู้ว่าจะใช้ยังไง เราก็ใช้ slash แล้วก็เครื่องหมายคำถามนะครับ Windows ก็จะแจ้งว่า เอ้ย คำสั่งตัวนี้ใช้อย่างนี้อย่างนี้นะ ตัวอย่างเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ Linux ก็มีนะครับ Linux จะเป็นคำสั่ง man แต่ Linux จะต้องขึ้นต้นด้วยว่า man man แล้วก็ตามด้วยคำสั่งที่เราอยากรู้ ตัวอย่างเช่น man แล้วก็ ls เอ่อ Linux ก็จะแสดงความหมายเป็นภาษาอังกฤษว่า เออ ls เนี่ยใช้ทำอะไรบ้าง ตัวอย่างยังไง อะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกับ slash แล้วก็เครื่องหมายคำถามของ Windows แต่ถ้าเราจะออกล่ะทำไง ไม่มีปุ่มให้ออก ก็ให้กดปุ่ม Q ตรงคีย์บอร์ด ก็จะออกเลยนะครับ อ่ะ อย่างคำสั่งต่อไป pwd คือสอบถามตำแหน่งสมมติว่าเราเข้ามาเยอะแล้ว ปุ๊บปุ๊บผ่านมันเยอะแล้ว ใน Linux มันจะไม่โชว์แล้วว่าเข้ากี่กี่ step กี่เยอะเท่าไหร่ละ บางส่วนถ้ามันไม่เชอไม่โชว์หรือว่ายังไงเนี่ย เราอยากรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนกันแน่ตอนเนี้ยเราอยู่ path ไหน ซึ่งมันจำเป็นที่เราเรียนรู้ path ก่อนหน้านี้อย่างตารางเมื่อกี้ว่า path นี้ path นี้ path นี้ แต่ว่าถ้าเราเขียนคำสั่งนานๆไปส่วนใหญ่ที่เราจะใช้ประจำก็คือ pwd อันนี้คำสั่งที่เราใช้บ่อยนะครับ man แล้วก็ pwd pwd ก็คือพอเราพิมพ์คำสั่งแล้วไม่อยู่ตรงนี้เราก็พิมพ์คำสั่ง pwd ไม่ต้องอะไรมาก มันก็จะโชว์ว่าไอ้คุณอยู่ที่นี่นะ อะไรอย่างนี้ อ่ะ เรามาดูคำสั่งต่อไปที่เราใช้บ่อยมาก เกือบจะทุกครั้ง คำสั่ง ls ls ก็จะแสดงชื่อหรือว่า directory แต่ถ้าอยากมีถ้าเราเขียน ls เราอยู่ path นี้ สมมติว่าเราอยู่ path etc เราอยู่ etc ปุ๊บ เราอยากรู้ว่าใน etc เนี่ยมีโฟลเดอร์อะไรบ้าง มีอะไรบ้าง เราเข้าไปใน path ก่อน แล้วก็เราพิมพ์คำสั่ง ls มันก็จะโชว์โฟลเดอร์ทั้งหมด ทั้งสีเขียว สีน้ำเงิน สีอะไรเงี้ย ความหมายแตกต่างกัน แต่ถ้า แต่ถ้าเราอยากลงลึกไปกว่านั้น เราอยากรู้ว่า เออ ใน path เนี้ย ใน path เนี้ย เออเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสิทธิ์ ใครมีสิทธิ์ในการเขียนโฟลเดอร์ใน path นี้บ้าง permission โอเค ก็จะมี option เสริมก็คือ ls slash a ก็คือแสดงชื่อไฟล์ directory ที่ซ่อน ที่ซ่อน นี่คือที่ซ่อนนะครับ ต้องพิมพ์ ls แล้วก็ขอทีหนึ่งแล้วก็ลบ a ls อย่างคำสั่ง ls ลบ l จะแสดงรายละเอียด จะแสดงว่าสิทธิ์ใครบ้างมีสิทธิ์เขียน มีสิทธิ์แก้ไขอะไรเงี้ย ls เว้นวรรคแล้วก็ลบด้วย option นะครับ อ่ะคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งคำสั่ง date date ก็บอกตามตัวนะครับว่าเป็นวันวัน date ทง date time อะไรเงี้ย ก็คือคำสั่ง date เราก็ไงเดียเราวันนี้เราอยากรู้ว่าใน system เนี่ยวันที่มันตรงกันหรือเปล่า วันที่มันตรงไหม เพราะว่าในการทำ server สิ่งที่สำคัญก็คือวันที่เวลา เรามาเช็คว่า server ตัวเนี้ยเวลาตรงไหม เราก็ใช้คำสั่ง date พิมพ์ตรงๆเลยนะครับ date d a t e มันก็จะมีผลลัพธ์ออกมาว่า เอ้ย Friday นะ Apple นะ อะไรเงี้ยอ่ะต่อไปเป็นคำสั่ง cat เป็นคำสั่งที่แสดงข้อมูล สมมุติว่าเราอยากรู้ว่าในโน้ตเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้าง เราก็ใช้คำสั่ง cat มันก็จะโชว์ว่าในโน้ตอ่ะมันมีอะไรบ้างคำมีมีในไฟล์โน้ตเนี่ยมีมีอะไรอยู่ในนั้น สมมุติว่าเหมือนกับว่าเราจะโชว์ เราพิมพ์ Notepad สักตัวหนึ่ง เราอยากโชว์ข้อความในในนั้น เราใช้คำสั่ง cat ตามด้วยไฟล์ที่เราอยากให้โชว์ ก็เหมือนกันก็มี option ลบ v อะไรเงี้ย ก็จะโชว์คำสั่งที่อักขระที่ไม่สามารถอ่านออกได้ก็คือโชว์ทั้งหมดเลย อ่านออกออกไม่ออกกูไม่สน กูจะโชว์อะไรเงี้ย อ่าคำสั่งที่ทุกคนต้องจำคำสั่งอื่นไม่เป็นไม่เป็นไร แต่คำสั่งนี้ต้องเป็น เพราะไม่อย่างนั้นคุณก็ต้องใช้กดปุ่ม power ค้างเพื่อปิดอย่างเดียว หรือว่า force ถ้าใช้กับ วี เอ็ม ก็ Virtual ก็ force shutdown แต่เรามีคำสั่ง shutdown ให้ท่านเห็นก็คือ แต่ในสิทธิ์ shutdown ตัวนี้ สมมุติว่าเราอยู่ในสิทธิ์ของ user ธรรมดา นิดนึงขอเสริมก็คือ เราต้องมีคำว่า sudo เว้นวรรคตามด้วยคำสั่งนี้ก่อน แต่ถ้าสังเกต sharp ที่เราสอนก่อนหน้านี้ก็คือ sharp ตอนนี้เราอยู่ในสิทธิ์ของ admin หรือว่า root เราไม่ต้องพิมพ์คำว่า sudo sudo นำหน้า แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยคำสั่ง แต่ถ้าเราอยู่ในสิทธิ์ root เราพิมพ์คำสั่งไปเลย shutdown อย่างคำสั่งเนี้ยผมเสียงคำว่า shutdown เคาะทีหนึ่งเว้นวรรคลบแล้วก็ h ฮ่องกงแล้วก็เคาะทีหนึ่งแล้วก็ now อ้าวอ่ะ now ก็คือปิดทันที shutdown เว้นวรรคลบ h ลบเว้นวรรคลบ now ก็คือปิดทันที อันที่สองคือ shutdown ลบ h บุเว้นวรรคแล้วก็บวกห้าก็อีกห้านาที shutdown แล้วกัน เวลาใช้งานจริงจะใส่สิบนาทีชั่วโมงหนึ่งก็ได้ แต่ใส่เป็นนาทีนะครับ บวกหกสิบก็อีกชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย อย่างข้อที่สามก็คือ shutdown ลบ h แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยเวลา สิบเจ็ดสามสิบ อ่า มันก็จะ shutdown ในเวลาห้าโมงครึ่ง คำสั่งยอดฮิตก็คือ power off ก็จะเป็นคำสั่งปิดเหมือนกัน ปิดทันทีคล้ายๆกับตัวแรกก็คือ shutdown ลบ h เว้นวรรค now ตัวเนี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้ power off เป็นคำสั่งยอดฮิต ทำอะไรนึกไม่ออก power off อ่า โอเค สักครู่ โอเค อ่า คำสั่งต่อไป เมื่อ shutdown เสร็จแล้ว เวลาเราพิมพ์คำสั่งเราต้องการ reboot เราไม่ต้องการปิด เราแค่ต้องการ restart เราใช้คำสั่ง shutdown เหมือนกัน แต่ก็ลบเว้นวรรคลบ r ลบ r คือ restart Now ก็คือมันจะ restart ทันที ตรงนี้ขอแก้นะครับ ขอแก้ตรงนี้ ลบ r ผมพิมพ์ผิด r เพื่อไม่ให้วิดีโอ reboot โอเค ต่อกันเลย อ่ะ ต่อ ก็อันที่สองก็คือต้องการ restart อีก ห้า นาที ก็ shutdown เว้นวรรคลบ r บวก ห้า shutdown ลบเว้นวรรคลบ r ใส่เวลาที่เราต้องการให้มัน reboot หรือคำสั่ง reboot เลย อีกอย่างย้อนอีกนิดนึงคำสั่ง shutdown หรือว่า reboot ต้องอยู่ในสิทธิ์ของ root แต่ถ้าคุณในอยู่ในสิทธิ์ของ user ธรรมดา ซึ่งมีเครื่องหมายคำว่าดอลลาร์หรือว่า s ดอลลาร์ต้องมีคำสั่งคำว่า sudo นำหน้าก่อน sudo เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยคำสั่งนี้ แล้วตัว Linux ก็จะถามให้ใส่รหัส admin root ก็คือ admin ของ sudo หรือว่ารหัส admin พอเราใส่ sudo ปุ๊บ เราขอใช้สิทธิ์ admin ในการสั่งปิดมัน restart มันอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเราใช้สิทธิ์ admin มันก็ต้อง confirm ใช่ไหมครับ ว่า เฮ้ย คุณเป็น admin หรือเปล่า คุณ คุณใส่รหัสดูซิ พอใส่รหัสคำสั่งนี้ถึงจะทำงาน อ่า วันนี้ขอจบแค่นี้ วันนี้ไม่มี lab นะครับ ขอรู้โครงสร้างคร่าวๆก่อน directory คร่าวๆ เมื่อถามว่าจำเป็นไหมจำเป็น เพราะว่าในการในการที่เราจะลงลึกๆ เขียน server ลึกๆ เราต้องรู้ว่าที่มาที่ไปมาอยู่ตรงไหนกันแน่ ไม่ใช่ว่าก๊อปสคริปต์มาจากทางเว็บทั่วไปแล้วมาแปะวางแปะวาง โดยที่ไม่สามารถแกะได้ว่าไอ้สคริปต์ที่เขาให้วางนั้น วางนั้น มันอยู่ตรงไหน ทำไมมันต้องอยู่ที่นี่ คงอะไรอย่างเงี้ย อ่าครับ วันนี้ผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ ผมอับดุลเลาะห์อีเมลนะครับ อ่า YouTube ก็ช่องเข้าไปที่ YouTube พิมพ์คำว่าสารพัน แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็โปรแกรม เว็บไซต์ก็ https colon slash slash กูช่างคอม blog blogspot com นะครับ อันนี้เป็นวิดีโอเพื่อทบทวนตัวผมด้วย ผมก็เพิ่งมาฝึกจับ Linux มาเล่น Linux เรามาเรียนรู้ด้วยกัน ขอบคุณครับที่รับชม อย่าลืม Subscribe นะครับ ติดตามผมได้ ขอบคุณครับ